นิทานไทย
อาลีบาบากับโจรสี่สิบคน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองเปอร์เซียแห่งหนึ่ง มีพ่อค้าขายพรมที่มีลูกชายสองคน คนหนึ่งชื่อคาซิม อีกคนชื่ออาลีบาบา หลังจากที่พ่อของพวกเขาตาย คาซิมและโมบก็ครอบครองธุรกิจของพ่อด้วยการหลอกอาลีบาบาที่ไร้เดียงสา คาซิมแต่งงานกับหญิงเศรษฐี อาลีบาบาจะต้องเลี้ยงลูกกับเมียของเขา เขาหาเงินด้วยการตัดไม้ขายในป่า วันหนึ่งอาลีบาบากำลังตัดไม้อยู่ในป่า อยู่ดีๆ เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าหลายตัว ฮะ ฮะ เขาไปหลบหลังต้นไม้เพราะเขากลัว คนพวกนั้นเป็นกองทัพชายสี่สิบคนบนหลังม้าที่มีการพกถุงใหญ่ และพวกเขาไปหยุดหน้ากองหินยักษ์ที่ตีนเขา พวกเขามีดาบกับมีดกับที่คาดเอว พวกเขาเนี่ย น่าจะเป็นโจรนะน่ะ พวกเขามาทำอะไรในป่านี้เนี่ย หนึ่งในโจรที่เหมือนจะเป็นหัวหน้ามาที่หน้ากองหิน เปิดซะเซซามิ อาลีบาบาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว้าว กองหินยักษ์นั้นเป็นทางเข้าถ้ำมืด เหล่าโจรเดินเข้าไปในถ้ำและประตูก็ปิดตามหลังพวกเขา อาลีบาบาทึ่งมาก และเขาก็ขยับตัวไม่ออกเพราะเขากลัว หลังจากนั้น ประตูก็เปิดอีกครั้ง พวกโจรก็กลับออกมาพร้อมมือเปล่า พวกเขาทิ้งถุงไว้ในถ้ำนี่ โจรขึ้นหลังม้าแล้วหายไปจากป่า โอ้ นั่นน่าจะเป็นที่มันซ่อนสมบัติแน่เลย อาลีบาบาอดใจไม่ไหวที่จะเข้าถ้ำ เขาไปยืนหน้าหินแล้วตะโกน เปิดซะเซซามิ ประตูเปิดเหมือนที่เห็น อาลีบาบาเข้าถ้ำไป โอ้โห ที่นั่นมีกองเงิน กองทอง เพชร พลอย และชิ้นส่วนมีค่ามากมาย แบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต อาลีบาบาขยี้ตาเพราะไม่เชื่อสายตาตัวเอง โอ้ แต่มันอยู่ตรงนั้น กองบนพื้นเต็มไปหมด ฉันเอาเหรียญไปดีกว่า พวกโจรไม่รู้หรอกนะ อาลีบาบาใส่เหรียญเต็มถุงแล้วกลับบ้าน ดูสิ ผมเจออะไรมา อาลีบาบาเทถุงเหรียญทองลงต่อหน้าเธอ เมียของเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาที่ได้เห็นทองมากขนาดนั้น
อ๋อ ไปขโมยมาเหรอ
เรื่องมันยาวนะ ผมไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นน่ะ มันถูกขโมยมาก่อนแล้วอ่ะ <laughs>
ฉันขอนับก่อนนะ
ไม่ เรานับเหรียญเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ ไปที่บ้านพี่ผมไปเอาตราชั่งมา เมียของอาลีบาบารีบวิ่งไปบ้านพี่เขยของเธอ
ขอยืมตราชั่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะคืนนะ จะเอาไปชั่งอะไร เปล่าค่ะ ก็แค่ธัญพืช
เมียของคาซิมเป็นหญิงเจ้าเล่ห์ เธอคิดว่าอาลีบาบาไม่มีทางมีธัญพืชมากขนาดต้องเอามาชั่ง เธอเลยเอาแว็กทาไว้ใต้ตราชั่งและเอาไปให้เมียของอาลีบาบา เมียของอาลีบาบาเอามันไปชั่งเหรียญทองและพอใจกับจำนวนเหรียญทองที่มีมาก
เรารวยแล้วที่รัก เราจะซื้อทุกอย่างที่เรามีได้
อย่าเพิ่งรีบไปสิ ทุกคนจะสงสัยเรานะ เราจะให้คนอื่นรู้เรื่องความลับของเราไม่ได้นะ เมียของอาลีบาบายอมรับที่จะเงียบปาก แต่วันที่สองเมียของคาซิมก็รู้ความลับของพวกเขาด้วยการเห็นจากตราชั่ง เธอรีบไปบอกคาซิมเรื่องความรวยของน้องชายเขา อาลีบาบามีเหรียญทองอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อะ ผมต้องหาคำตอบนี้ให้ได้เลย คาซิมอิจฉามากเขานอนไม่หลับเลยต้องรีบไปบ้านอาลีบาบา อาลี เป็นไงบ้างน้องชาย พี่มาถามแกว่าแกต้องการอะไรไหม อย่าลังเลที่จะขอพี่นะ อยากได้อะไรก็บอกมาเลย พี่ชายแกคอยช่วยแกเสมอนะ อาลีบาบา โอ้ พี่ ดีใจที่พี่แคร์ผมนะ แต่ผมเนี่ยมีพอเพียงแล้วล่ะพี่ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะนะ พอเพียงเหรอ ไหนบอกมาว่ามีอะไรล่ะ อาลีบาบาที่ไร้เดียงสาเก็บความลับเอาไว้ไม่ได้ เขาบอกความจริงเรื่องโจรกับถ้ำ ดีเลย พรุ่งนี้พี่จะไปที่นั่นนะ ยังไงแล้วเงินของแกก็คือความรับผิดชอบของพี่ ที่จะดูแลให้นะ เออ แล้วรหัสถ้ำเนี่ยคืออะไรล่ะ เปิดซะเซซามี่ เปิดซะเซซามี่ล่ะโอ้เปิดซะเซซามี่อ๋อพี่จำได้นะ เปิดซะเซซามี่ เช้าวันถัดไปคาซิมก็ออกจากบ้านของพวกเขาพร้อมกับลาสี่ตัวที่จะขนทองฉันจะรวยสุดๆเลย <laughs> เขาไปถึงถ้ำและตะโกน เปิดซะเซซามี่ ประตูปิดหลังเขาทันที น่าทึ่งมากไม่อยากจะเชื่อเลย ทองมากขนาดนี้มีเพชรมากมาย ฉันจะกลับไปให้หมดเลย คาซิมเอาเหรียญและเพชรพลอยใส่ถุงจนหมด แต่ตอนเขาจะกลับเขาก็เอาแต่ยืนคิด รหัสอะไรล่ะเนี่ยเออ เออเปิดซะ บาลี เปิดซะข้าวสาลีเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เพราะเขาตื่นเต้นเขาเลยลืมรหัสผ่าน เขาเลยติดอยู่ในถ้ำหลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงม้ากระทืบเท้า โจรสี่สิบนายได้กลับมาที่ถ้ำของพวกเขา เปิดซะเซซามี่ ตอนที่ประตูเปิดพวกเขาก็เจอคาซิมนั่งคุกเข่าอยู่ที่ประตู หัวหน้าโจรฆ่าเขาด้วยมีดโดยไม่ถามอะไรแม้แต่นิดเดียว ปล่อยเขาตายอยู่ข้างใน เมียของคาซิมไปหาอาลีบาบาเรื่องที่เขาหายตัวไป เขาไปที่ถ้ำนี่ ผมจะไปตามหาเขานะ อาลีบาบาไปที่ถ้ำและพบศพของคาซิม ไม่นะ ไม่นะ เขาเอาคาซิมใส่หลังลาและพาศพกลับบ้าน คนใช้ของคาซิมได้ยินทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราจะต้องปิดบังสาเหตุความตายของเขาค่ะ ฉันจะไปหาหมอไปเอายามาให้เขาเอง เราจะได้แซงว่าเขาป่วย เช้าวันพรุ่งนี้ค่อยประกาศว่าเขาตาย
ทุกคนยอมทำตามแผน สองวันผ่านไปเมียของคาซิมทนเศร้าใจไม่ได้เลยตรอมใจตาย
ไม่มีใครเหลือให้ฉันรับใช้นะคะ ให้ฉันเป็นคนรับใช้บ้านคุณนะ
อาลีบาบารู้ว่าเธอเป็นคนฉลาด และจะช่วยเขาได้ดีในอนาคต เขาเลยพามอร์เกนากลับบ้าน วันถัดไปโจรไปที่ถ้ำ ศพหายไปไหนเนี่ย ยังมีคนที่รู้ความลับเราอีกอย่างนั้นเหรอ มันคือทรัพย์สินที่เราเก็บมาตลอดชีวิต เราต้องรู้ให้ได้ว่าศัตรูของเราคือใครก่อนเราจะเสียทองไปอีกไปที่หมู่บ้านไปหาคำตอบว่าไม่นานมานี้มีใครตาย ทุกคนไปรวมตัวกันที่หมู่บ้านไปตามหาคนตาย มีคนคนหนึ่งไปบ้านหมอ สวัสดีหมอ ไม่กี่วันมานี้รู้ไหมว่ามีใครตายบ้างอะฮะ มีสิคาซิมตายฉันให้ยากับคนใช้ของเขาตามอาการที่คนใช้บอก แต่เขาตายฉันเนี่ยเสียใจแทนเขาอะนะโชคร้ายนะ บ้านเขาอยู่ไหนอะบ้านเขาไม่มีใครอยู่แล้วอะแต่เขามีน้องชายชื่ออาลีบาบาที่ตรอกตรงนั้นน่ะ โจรสงสัยว่าอาลีบาบาอาจจะเป็นคนที่อุ้มศพกลับมา เขาเลยไปที่บ้านอาลีบาบาตอนดึก ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในตรอก เขาเลยทำสัญลักษณ์ไว้ที่บ้าน พรุ่งนี้ฉันจะเอาทุกคนมาฆ่าคนบ้านนี้ เช้าวันถัดไปมอร์เกน่าเห็นสัญลักษณ์หน้าประตู มอร์เกน่าที่ฉลาดเลยเดาว่าเกิดอันตรายขึ้นแน่ๆ เธอเลยไปทำสัญลักษณ์ทุกบ้านในตรอกเหมือนเหมือนกันจนหมด ตอนเที่ยงคืนเหล่าโจรก็มาที่หมู่บ้านแต่สับสนเพราะว่าทุกบ้านมีสัญลักษณ์เหมือนกันหมด พวกเขาต้องกลับไปอย่างผิดหวัง พรุ่งนี้ฉันจะหาคำตอบให้ได้ กัปตันตัดสินใจที่จะไปเองแต่เขาฉลาดกว่าคนอื่นเขาไม่ทำสัญลักษณ์ที่บ้านแต่เขามองบ้านอย่างละเอียดจะได้ไม่ลืม เขาเรียกลามาสี่สิบตัวและถังเปล่าสี่สิบถัง เขาเติมน้ำมันใส่ถุงหนึ่งถัง ที่เหลือเขาบอกให้ลูกน้องของเขาเข้าไปซ่อนตัว หลังจากนั้นหัวหน้าก็ปลอมตัวเป็นพ่อค้าน้ำมัน เขาไปที่บ้านของอาลีบาบา อยากจะเจอกับใครครับ ผมเป็นพ่อค้าน้ำมันที่จะเดินทางไปเอเชียไปขายน้ำมัน ตอนนี้ดึกแล้ว ผมกำลังหาที่พักพิงอยู่ เดินทางมาไกลมากเลยนะครับเข้ามาก่อนสิมาพักผ่อนก่อนนะครับ
เออขอดูถังของคุณก่อนค่ะ
ก็ได้จำเป็นสินะคนสวยอย่างคุณต้องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหม มอร์เกนาโชคดีที่เปิดถังที่เต็มไปด้วยน้ำมัน เธอมั่นใจ หัวหน้าโล่งใจ พวกเขาเข้ากันไปหมด มอร์เกนาเตรียมอาหารอร่อยๆสำหรับมื้อค่ำ เธอเสิร์ฟอาหารค่ำและเห็นแหวนหนึ่งวงบนนิ้วของพ่อค้า เธอรู้ตัวนึกได้ทันทีว่ามันเป็นแหวนที่คล้ายๆกับที่อาลีบาบาเอากลับจากถ้ำ เธอกลับมาสงสัยอีกครั้งเธอค่อยๆไปที่ถังช้าๆและเคาะมัน เราจะไปได้หรือยังหัวหน้า มอร์เกนาเข้าใจแผนทันที เธอเช็คถังทุกถังและพบว่าโจรซ่อนอยู่ข้างใน เธอเอาถังที่เต็มไปด้วยน้ำมันไปให้ความร้อนบนเตาใหญ่ หลังจากนั้นเธอก็เทน้ำมันร้อนๆลงไปในถัง เธอเลยกำจัดเหล่าโจรออกไปได้ คืนนั้นหัวหน้าก็ออกมาเรียกตัวโจรทั้งหมด แต่เมื่อเขาเปิดถัง เขาตกใจและกลัวมาก โอ้ย เขาติดกับแล้ว เขารีบหนีออกไปด้วยความกลัว วันถัดไปโมเกน่าบอกความจริงกับอาลีบาบา เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันจะขอบคุณเธอยังไงดี จากวันนี้เธอเป็นครอบครัวของเรานะ ไม่ใช่แค่สาวใช้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดั่งครอบครัว อาลีบาบาเป็นคนเดียวที่รู้ความลับเรื่องถ้ำสมบัติ เปิดซะเซซามิ